อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ วันนี้ กลับมาพบกับ Money Halal Podcast อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เอาหนังสือ Money Mindset นะครับ เขียนโดย โค้ชหนุ่มนะครับ จักรพงษ์เมธพันธ์นะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับ คือเรื่องของการที่เรานั้นเป็นคนที่ทำงานประจำ แล้วเราสามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินได้หรือไม่ ในบทนี้เนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่าการที่เราเป็นคนทำงานประจำ เป็นพนักงานที่กินเงินเดือนเนี่ย จริงๆแล้วเราก็สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่โค้ชหนุ่มได้บอกเอาไว้เนี่ยมีอยู่สามข้อด้วยกันนะครับ ข้อแรกก็คือการที่เราจะมีอิสรภาพทางการเงินนั้นเนี่ยก็คือการที่เราสามารถเลือกงานที่จะทำด้วยตัวเราเองได้นะครับ มีหลายคนนะครับในปัจจุบันเนี่ยที่เขาสามารถที่จะเลือกงานที่เขาทำได้นะครับ ตามความต้องการตามความถนัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะต้องทำงานในสิ่งที่ตัวเองเนี่ยไม่สามารถเลือกได้นะครับ งานที่บางทีเราจำเป็นต้องทำเพราะเงินเยอะเพราะอะไรก็แล้วแต่นะครับ หลากหลายสาเหตุนะครับที่เราต้องทำงานนั้นๆนะครับ แต่ว่าหากว่าวันนี้เรา มีความสามารถในการเลือกงานได้เนี่ยก็ถือเป็นอิสรภาพทางความคิดอันหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เรานั้นก้าวสู่การเป็นคนที่มีอิสรภาพทางการเงินได้นั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับ รายได้ที่เราได้เนี่ยเพียงพอตอบโจทย์ในการใช้ชีวิต อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่า งานที่เราทำเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ มากกว่ารายจ่ายเนี่ยก็ถือเป็น งานที่ถือว่าโอเคเลยนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะทำงานเรียกว่าหาเช้ากินค่ำแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยรายได้ที่หาได้เนี่ยก็อาจจะไม่พอกับรายจ่ายนะครับ ฉะนั้นการที่เรามีงานประจำนะครับ แล้วมีเงินเดือนหรือมีรายได้เนี่ยที่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ก็ถือเป็นสิ่งที่ โชคดีอันหนึ่งนะครับสำหรับเราเลยนะครับ ข้อที่สามนะครับ มีการสะสมเงินต่อยอดความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะดูแลตัวเองในวันที่พักจากการทำงานข้อนี้สำคัญมากนะครับ เราอย่าคิดว่าเราจะสามารถทำงานได้ไปตลอดชีวิตนะครับ ฉะนั้นการเก็บออมนะครับ การลงทุนก็ถือเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากนะครับ ถึงแม้ว่าเราทำงานประจำเนี่ยอาจจะเก็บออมได้นะครับ เป็นรายเดือนนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็คือการที่เราจะต้อง ออมอย่างสม่ำเสมอนะครับ อาจจะไม่ต้องกะเกณฑ์ที่เป็นตัวเลขชัดเจนก็ได้นะครับ ว่าต้อง สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเอาตัวเลขที่เราสบายใจแล้วก็พอไหวนะครับ ไม่สบายเกินไป แล้วก็ไม่ทำให้อึดอัดเกินไปนะครับ แล้วก็เมื่อเราสามารถที่จะออมได้แล้วเนี่ยก็ ศึกษาเรื่องของการลงทุนนะครับ เตรียมพร้อมต่างๆ เรื่องของกองทุน เรื่องของหุ้นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่สามารถที่จะเป็น ส่วนเสริมนะครับ เมื่อวันที่เรา หมดอายุของการทำงานนะครับ ก็สามารถมีเงินตรงนั้นได้นะครับ ฉะนั้น สาม ข้อนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะทำให้คนที่ทำงานประจำเนี่ยสามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงินได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเราฟังถึงตรงนี้เนี่ยก็จะพบว่าคำว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้แปลถึงตัวเงินเสมอไปนะครับ แต่มันคือความสุขในการใช้ชีวิตต่างหากนะครับ และนี่คือ Money Halal Podcast อี พี นี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์